ครับผมวันนี้มีตัว1ดอก1จุดมารีวิวนะครับเพิ่งจะ1ดอก1จุดมาหมาดๆเลยครับผมตัวนี้ เพิ่งจะ3ดอกทองมาหมาดๆครับตัวนี้1ดอก1จุดครับมี point ในตัวอยู่10,071พอดีเลยครับมีแค่ในตัวเหลือ1,045ครับมาดูปืนครับ หลักๆตัวนี้นี่ อาร์คยังไม่มีนะครับแต่เหลืออาร์คอยู่8ชั่วโมงครับอาร์คดำนี่ครับคิดครับผมคิดซูเปอร์วี คิดซูเปอร์วี P90 ครับผม นี่ครับสไนก็ DSR นะครับ DSR Winchester นี่ครับ DSR นี่ครับผมสำหรับคนที่จะปั้นตัวใหม่เลยครับเทพๆเลยตัวนี้ปั้นตัวใหม่แบบว่าได้ตัวที่รักเลย นี่ครับซองก็นี่ครับ มีชีเทคแดง M225 วันนะครับผม ชีเทค M200 grs 25 วันนะครับ นี่ครับซองก็ซองลายไม้ซองควงครับพกก็นี่ครับพกบอม P99 ครับนี่ครับพกบอมวันนี้ครับ ดูตัวละคร ไอเทมนี้17วัน นี้7วัน ดู ฉายาครับ ฉายาก็เยอะใช้ได้เลยนะครับผมลั่นนี่เกือบครบครับระเบิดเกือบครบซองเกือบครบคุมเกือบครบวิ่งครบครับขาดแค่นี้เองครับนี่ครับ ฉายาถือว่าเยอะนะครับยศแค่นี้เอง ตอนนี้ยังไม่ยืนยันอีเมลได้ครับผมไม่ยืนยันอีเมลครับเอาไปใส่เมลของตัวเองได้เลยครับใครจะปั้นตัวใหม่ครับ